อืม เอ๊ะ <coughs> อืม นายหัวสวัสดีจ้า มันย้อนแสงอะในหัวมองไม่ชัดเลยอะ พี่มี่สวัสดีค่ะ พี่ปาอยู่หัวหินจ้า พี่มี่เห็นพี่ชัดไหมอะ ตอนนี้แบบ หัวหินมัน30องศาไม่มีแดดเลยทุกคน แล้วมันเป็นแบบฉันเห็นตัวเองไม่ชัด ไอ้แบงค์สวัสดีจ้า ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ ข่อยร้อยคนถามก่อนข่อยจังสิ ให้เบิ่ง ตำกล้วยจ้าตำกล้วยใส่มะยมนะคะ ชัดค่ะมาเด้อทุกคน มาน้องมี่
Elis!
เอลิส ปาปาดิโกลิโกปาดิโกลิโกลิโกลิ ปาปาดิโก ป้าป้า ลูกสาวฉันปีนก้อนหิน ทุกคน นางมีเพื่อน นางมีเพื่อนและลูกสาว นางพากันปีนก้อนหิน อยู่ชุมพรแล้วในคำว่าอยู่ชุมพรแล้วนะคะ มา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  น้องมี่มาเด้อมาเที่ยวหัวหิน ทุกคนมาเที่ยวหัวหินกันจ้า มานั่งเฝ้าลูกสาวเล่นชายหาดหัวหินทุกคน ให้ดูนะ เมื่อวานน้ำใสดีดีนะ แต่ว่าวันนี้ก็คือ น้ำไม่ใสอะทุกคน Darling toilet money money too money too อ้ายก็บ่รู้คือกันว่าม่วนบ่บ่ทันได้ไปไสอยู่อ้ายอะ มาเที่ยวเชียงรายไหมคะไม่ได้ไปเลยจ้ะพี่มี่ขา เชียงรายก็ไกลเกินเด้อ <chuckles> ยังไม่ทันได้ไปภาคเหนือสักทีเลยอะทุกคน คนย่างผ่าน <coughs> อืม มาเด้อมาเด้อตำกล้วย เผื่อคนอยากดูชายหาดนะคะ เนี่ยเดี๋ยวมีคน นั่งม้าผ่านไปนะทุกคนนะ เห็นไหม ผ่านไปแล้วตัวหนึ่ง พี่คิมสวัสดีค่ะ มาไทยตอนไหนมาได้3วันแล้วจ้ะพี่คิม3-4วันแล้วค่ะ มาพักหัวหิน พรุ่งนี้ก็เข้ากรุงเทพแล้วค่ะทุกคน พรุ่งนี้ก็ไปกรุงเทพนะคะ ขอบคุณหัวใจจ้าน้องมี่ไปแล้วบ่ ขอบคุณหัวใจจ้าทุกคนขอบคุณจ้า พรุ่งนี้ก็เข้ากทมแล้วทุกคน เข้ากทมเสร็จก็ ไปขอนแก่นต่อนะคะไปกทมประมาณ2วัน แล้วเข้าขอนแก่นต่อ <laughs> น้องมี่ทำน้องมี่ใกล้เสร็จหรือยังจ้า ทำเสร็จเร็วๆหน่อยจะได้มีเพื่อน <chuckles> วันที่9หนาวเด้อ18องศาแม่นบ่จ้า แม่นบ่แม่นบ่ รออากาศหนาวอยู่เด้อ ตอนมาถึงที่นี่ใหม่ๆคิดว่าจะหนาวเด้ทุกคนมาถึงสนามบินน่ะ โอ๊ยแดดจ่างป่างอยู่ทุกคนแดดจ่างป่างดีดีเด้อเมื่อวานเนี่ยเอ๊ยเมื่อวันที่1อะทุกคน แดดจ่างป่างดีคัก หัวหินจะประมาณ29-30องศานะคะทุกคนประมาณเนี้ยช่วงเนี้ยนะ อืม <coughs> ตำกล้วยทุกคน ในบรรยากาศบ่ ตำกล้วยกับมะยมนะจ๊ะท่านผู้ชม ฮู้บ่ว่าจักบาททายราคามา ทายราคามาเนี่ย ตำกล้วยกับมะยม ทายมาซิว่ากี่บาท ผู้บ่าวผ่านมาสองคน บ่าวผ่านมาสองคนตาฮักคักทุกคน เมื่อวานบรรยากาศดีมากทุกคน ตั้งแต่มาเที่ยวหัวหินนะ 2-3 รอบมีเมื่อวานนี่แหละที่น้ำใสแล้วสวยดี แต่วันนี้ก็คือแบบว่าอีกแล้ว น้ำไม่สวย น้ำไม่ใส คลื่นก็ประมาณนี้แหละทุกคน คลื่นประมาณนี้ หันมาที่ฉันก่อน หันมาที่ฉันก่อน เดี๋ยวเขาจะว่า เอกสาร2ตัว ส่วนแฟนยังไม่ได้วันนัดเขียนจดหมายเลยค่ะ แฟนยื่นขอนัดออนไลน์ ไม่มีคิวว่างเลยใช่ไหม เดี๋ยวก็ได้เนาะ ค่อยๆทำไปค่ะ ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็ได้แล้ว 70 บาท ต่ำไปอ้าย ต่ำไป มันต่ำไปอ้าย <coughs> มันต่ำไปคุณอ้าย เบิ่งผู้บ่าวเขาจีบผู้สาว ผู้สาวทำงาน ผู้สาวทำงาน เรียกว่าอะไรอะ ให้ดู ให้ดู ผู้บ่าวจีบผู้สาว เห็นบ่ เห็นบ่เขาจีบผู้สาว เขานั่งม้าอยู่ดีๆ เขาก็ได้ผู้บ่าวมาขอไลน์ ขอคอนแทคเห็นไหม ฮะ เลิศบ่ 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 คนจะได้ผัวฝรั่งดูสิ เลิศบ่ จดทะเบียนสมรสที่สโลวาเกียใช้เอกสารอะไรบ้างคะพี่ปลา ไปทะเบียนบ้าน ลืมหรือเปล่าว่าใช้ไหมเนาะพี่ก็ลืมแล้วอะ แต่เอาไปเผื่อด้วยก็ดีนะคะ เอาไปเผื่อด้วยก็ดีจ้ะพี่มี่ แม่น ข้อยก็ยังว่าอยู่ เขาจีบกันเบิ่งๆเขาสิได้ผัวฝรั่ง มันเป็นจั่งซี้เดะเนาะเออ
ไอ้เบิร์ดมันบอกมันส่งจะหมดแล้วนี่ มันคืนจะกลัวมันบอกว่ามันให้ยายแล้ว
เนาะทุกคนว่าไหมเลิศอะแล้วผู้ชายดูดีนะ
2,000
ผู้ชายดูดีอยู่
ไม่เห็นยาย
คนจะได้ผัวฝรั่ง <chuckles> นั่งม้า เขานั่งม้าเขาเดินผ่านกันเขาก็ได้จีบกันเฉย อืม เนาะ
ตั้งแต่เพิ่งเดือนแล้วมันต้องย้าย
แต่ว่าหัวหินคนเงียบนะทุกคน หัวหินเงียบมาก มันไม่ค่อยบูมเหมือนสมัยก่อนๆเนาะ สมัยก่อนๆคนแบบจะเยอะมาก แต่ว่า วันที่6นี้นะ 6นี้เขาจะมีงาน festival อะ พวกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยที่หาดตะเกียบทุกคน ที่หาดตะเกียบ แต่ว่าเราอยู่ไม่ถึง วันที่5พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว เพราะว่าต้องเข้ากรุงเทพ หันกล้องกลับ <chuckles> อิดๆใช่ไหมน้องมี่ หันมาดูพี่อย่างเงี้ยแบบพี่ก็ยิ่งแบบว่าอะไรอะ ผู้หายอยู่เด้เนี่ย ลูกชายอยู่นู่นนะทุกคนโอ๊ยลูกชายว่าซั่นลูกสาวอยู่นู่นนะนู่น ลูกสาวอยู่นู่น นู่นเขาตามกันไปแล้วเห็นบ่ เขาตามกันไปแล้วเห็นบ่ เธอ อิจฉาพรหมลิขิตเขาเนาะคุณว่าไหมอะเลิศอะ ฉันอยากให้คนที่เขาอยากได้ผัวฝรั่งมาเห็นจังเลยอะ อืม จริง <chuckles> พี่คิม จริงๆหนูนั่งดูอยู่ตอนแรกหนูก็เห็นนึกว่าเขาไอ้นั่นนี่ ไปมาอ๋อไม่ใช่นี่หว่า อยากให้คนที่เขาได้มีแฟนฝรั่งเขามาดูอะบางคนเขาก็กล้ากลัวๆเขาไม่กล้าหาไง บางคนพรหมลิขิตมันมีอยู่จริง <chuckles> ว่าแต่เขามาทักทายก็ดีแล้วนะเปิดทางให้ตัวเอง อืม ลูกสาวมีเพื่อนเล่นแล้วนะ มีเพื่อน3คน ตอนแรกนั่งเล่นอยู่2คน ตอนนี้มีลูกฝรั่งมาจากไหนไม่รู้อีก1คน เป็น3แล้ว สนุกสนานแห้ง พี่เปียสวัสดีค่ะ ผู้ให้ขายขาด มาเด้อจ้า พี่เปียมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มานั่งชายหาดหัวหินแล้วก็มานั่งกิน ตำมะยมใส่กล้วยจ้ะพี่จ๋า อากาศ 30 องศา แดดไม่ออกเลยพี่เปีย มีคลื่นมาหน่อยๆ คลื่น แต่คลื่นมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ คลื่นซัดปลายเหรอ คลื่นซัดปลายฝั่งเฉยๆค่ะพี่เปีย ให้เบิ้ง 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 เป็นตาแซบจ้า นี่เขานั่งมานำกันแล้วเห็นบ่ ไปแล้ว
ให้เขาไปที่รู้ ให้เขาไปพูดไหนก็ได้
เธอ ฉันจะบอกว่าผู้หญิงสวยหน้าหวานมาก ผู้หญิงสวยนะ ผู้หญิงหน้าตาจิ้มลิ้ม ต่อขนตาเฉยๆแค่นั้นเอง แต่ว่าผู้หญิงงามเด้จ้า หัวหินจ้าพี่เปีย หัวหินจ้า ระวังท้องไส้ ท้องไส้จะไม่ชินเอานะคะ จ้าพี่เปีย หนูก็อยากจะขี้เหมือนกัน ท้องไส้หนูอะ นานๆจะได้อึที
Baby cool.
สีม้าฟินิช
Yes, finish. Ukáž, počkaj, nerob. Daj utierať.
<laughs> เอ๊ะ เหมือน ลูกนกตกน้ำอ่ะ
Počkaj, počkaj, nesadaj, nesadaj.
เอ็กกรูดกรูดกรูดไปจะไก่โอเค
Tiško, okej.
ขายไม่ได้ต้องเป็นยาย
Počkaj. Nezober baby tam umyj nohy.
You go.
Nie.
โอเค
ไม่มัน น้ำเพราะว่าน้ำมันแบบนี้แต่ว่าน้ำมัน
โอ้ ลูกไก่
หน้าหนาวน้ำ
โอเอ็น แกรักโฮเอ็นดิโกบากินา โอเคโก หัวหินจ้าทุกคน หัวหินจ้าไปแล้วไปแล้ว สาวเลิกเล่นน้ำแล้วทุกคน หนาวแล้ว เบิ่งบรรยากาศเลยจ้าเด้อ เอ๊ะ บรรยากาศ หัวหินไม่ค่อยบูมเหมือนสมัยก่อนเนาะทุกคน สมัยตอนที่หนูเป็นเด็กน้อยอยู่หัวหินนะออกข่าวบ่อยบ่อยคนเที่ยวเยอะมากเลยนะ ขอบพระคุณจ้าพี่ชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า พอหลังๆมาตั้งแต่เขามีช่วงที่เป็นก่อสร้างอะ เส้นถนนพระราม2เหรอทุกคนใช่ไหม มันก็เลยเป็นแบบว่า เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รถติดอะแล้วคนกรุงเทพก็ไม่อยากจะมาฝั่งทางนี้สักเท่าไรด้วยส่วนหนึ่งแหละ เมื่อวานเดินดูตาม ถนนหนทางเขานะทุกคน คนก็ไม่ค่อยเยอะ คนจะเป็นแบบเบาๆอะนะ พนักงานนี่นั่งมองหน้ากันเฉยๆนี่ พนักงานนั่งมองหน้ากันซื่อๆทุกคน พัทยาคนพลุกพล่านกว่านะคะ พัทยาคนพลุกพล่านกว่า กินคนเดียว ไม่ค่อยเค็มเท่าไร มันต้องเผ็ดเค็มนะทุกคนเอาไหม พี่นวล <coughs> บ่แวบ่หยัง ไปทะเลก่อน มาทะเลก่อน มาถึงกรุงเทพปุ๊บก็ขับรถมาที่นี่เลยทุกคน เมื่อยว่าซั่น ตื่น9 โมงใช่ไหม บ่เป็นหยังดอก มันเป็นเรื่องปกติของเราตื่น9 โมงอะ <chuckles> หนูมาอยู่นี่หนูนอนตื่นเที่ยงเด้ทุกคน11 โมงเที่ยง ทั้งแม่ทั้งลูก <coughs> พี่เปีย มาเด้อจ้ะเด้อ กินกล้วยตำกล้วย เดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆเด้อจ้ะเด้อ <coughs> ไม่รู้ว่าหนูแปลกไหมแต่ไม่ชอบเที่ยวคนเยอะๆ ชอบสถานที่ท่องเที่ยวไม่ค่อยมีคนนะ นี่ไง นี่ก็ไม่ค่อยมีคนแบบว่าเบาๆ น้องมี่เบาๆ
No dawaj, opuść to.
หายเหนื่อยแล้วจ้า
Temperno. Dobra, tu se postaw. Tak.
ฮาลัดนะ มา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 เฮฟ
Elis, nie, do piesku!
No
O,
so no problem
tak, lepiej si ruky teraz. Nie, no nie rob Eliska, prosím. Aj, serem na to.
ใช่ no problem
Tá no problem, ty skúkaj, sám piesok bude mať.
อ่าอุมี Show
Na čo som ju išiel umývať?
อ่ะ show
Že by bola, no kúp tam, no problem.
problem because this beach Go doma go hotel
Teraz neskoro.
ประมาณ10 ชั่วโมงจ้า
Teraz je jedno. Je celá od piesku, tak či tak.
เอลิสก็ใหม่ก็นอน นอนเหมือนนอน นอนเหมือนนอนเวลาบ้านตัวเองอะทุกคน เอลิสไม่เท่าไหร่นะคะไม่ก็ปกติอยู่
Elis!
ไปแล้วทุกคนไปแล้ว
Elis!
ไปเร็วเด้อไปเร็วเด้อ bye bye เจอกันใหม่